เช้าวันศุกร์กับบรรยากาศวิถีชาวนาที่ศรีสะเกษนะครับ ฤดูนี้ก็ชาวนาก็เริ่มใส่ปุ๋ยตรงที่มีใบแดงมีใบด่างนะครับ เพื่อบำรุงต้นนะครับให้แข็งแรงนะครับ ได้ผลผลิตต่อไปนะครับ แต่น้ำก็ยังไม่มาเยอะนะครับ นี่คือ เอ่อป้าสวยนะครับ ซึ่งเป็นชาวนาในหมู่บ้านนะครับกำลัง เอ่อหว่านปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็ทำนาคนเดียวนะครับ มีน้องช่วยนะครับ เรียกว่าเป็น ชาวนารุ่นใหญ่แห่งหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ ทำงานนาคนเดียวนะครับผืนนาผืนนี้ก็ผืนนามรดกนะครับ ที่พ่อแม่ แบ่งไว้ให้นะครับกับน้องนะครับ วิถีชาวนานะครับ ก็ได้ทำได้กินนะครับ มีรายได้ต่อปีนะครับ นี่กำลัง หว่านปุ๋ยนะครับ แต่ละช่วงเวลาก็จะใส่ แต่ละสูตรกันไปนะครับ ในเทคนิคของแต่ละคนนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ส่วนมากแถวหมู่บ้านของผมยังไม่ค่อยใส่ยาฆ่าหญ้า สักเท่าไหร่นะครับ มีแค่ บางเจ้าเท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับ ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ใช้วิธีการตัดนะครับ แล้วก็การบำรุงรักษาในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศกำลังดีก็มาทำงานนะครับ ถึงประมาณแปดโมงนะครับ เต็มที่นะครับ วันละชั่วโมงนะครับ ก็ค่อยๆหว่านนะครับ แบบนี้นะครับ หลายคนก็คงจะหว่านกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยบางสูตรก็พันกว่าบาทนะครับ ราคาปุ๋ยเคมีก็ โอ้ พันกว่านะครับ บางสูตรก็แปดร้อยเก้าร้อยนะครับ แล้วแต่ ยี่ห้อแล้วแต่สูตรนะครับ ก็ใส่ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่งามนะครับ ไม่เขียวนะครับ นี่ค่อยๆเอิ้นว่าค่อยๆออยครับ ค่อยๆออยข้าวให้ตรงไหนที่มันด่างนะครับ ให้มันเขียวเสมอกันนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ ทำมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ นี่คือบ่าวคอร์ดนะครับ นี่ดาราประจำช่องผมเลยนะครับนี่ ทำนาคนเดียวเหมือนกันนะครับ นี่คือ หนุ่มโสดสาวโสดนะครับ ที่ยังคงวิถีชาวนาอยู่ เมื่อกี้ก็ป้าสวยก็โสดนี่ก็บ่าวคอร์ดก็โสดนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวเฮ็ดนานะครับ หน้าไกลๆกันนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ คนละหมู่บ้านแต่ว่ามีนา มาอยู่หมู่บ้านนี้นะครับ ยังมีรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบโสดนะครับ เป็นชาวนาเรียกว่ารุ่นใหม่นะครับ จาก รุ่นพ่อ ก็มาถึงรุ่นลูกนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ มีผืนนาอยู่แล้ว นะครับ ก็ทำไปนะครับ บรรยากาศเขียวๆกับวิถีชาวนานะครับ ได้ผ่อนสายตากัน จากรถติดจากงานนะครับ จากการเดินทาง ชมคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศ อีกอาชีพหนึ่งนะครับ ถึงแม้มันจะลำบากแต่ก็ต้องทำนะครับ อาชีพทำนาที่ศรีสะเกษครับผม